สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจะเป็นต่างประเทศนะจ๊ะพบกับช่อง Pookie Dan Champa อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพบกับบรรยากาศหลังโซฟาคือเก่านะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปุ๊กกี้ก็ได้ตำขนมจีนเนาะมาสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลิกงาน พักเที่ยงบ่แม่นเลิกงานพ่อแม่พี่น้อง ก็จะรีบฟ้าวมาทำเวลาเนาะเพราะว่าจะแบ่งเวลามาอัดคลิปเนี่ย อันนี้ก็ใกล้จะเที่ยงใกล้จะครึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างฟ้าวกินดีกว่าพ่อแม่พี่น้องมันเสียเวลาเนาะ มื้อนี้จะกินเบิดบ่เบิดก็ เบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องติดตามกันต่อไปเด้อ แต่ว่ามีอัน เอ้ยลืมบอกผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะนี่อันนี้นะครับผักบุ้งเนาะผักบุ้งงามงามพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีหยอกเกษตรเนาะ หยอกกระถินเก็บมาแต่ได้หลายมือแล้วจนเหี่ยวพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยเผ็ดปานใด มื้อน่ะกินเผ็ดแฮงจนแสบปาก พ่อแม่พี่น้อง ชาว Facebook เฮาทุกคน กรอบกรอบผัก ลืมไข่ต้มพ่อแม่พี่น้อง ออกก่อน มาสายแสงอีกละ นับนี้นะเฮ้ย บังกล้องเฮ้ย อย่าไปนะเฮ้ย อย่าไปนะเฮ้ย หลบ ใช้มือเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าข้าวปุ้นน่ะน้ำมันอยากอันนี้ไว น้ำมันอยากหายไวพ่อแม่พี่น้อง พวกเส้นน่ะ จะดูดน้ำ คือสิบ่ค่อยมีน้ำพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปเล่น ขาตั้งแม่ลูก ออกมา เดี๋ยว ออกมา แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินนำปุกกี้แล้วจ้า มีแล้วคือเก่า แซ่บ <laughs> น้ำเริ่มแห้งพ่อแม่พี่น้อง ข้าวปุ้นดูด ขนมจีนดูด เอาน้ำเบิด กรอบขนาด เทียบไหม คือตำอันข้าวปุ้นตำบักหุ่งแบบนี้เนาะ คิดฮอดบ้าน ผักก้านจองเนาะ บ้านเขาเอิ้นผักก้านจองอ่ะ ผักไอ้ส้มปลา เอ้ย เอาวะ ไก่ ผักก้านจองแม่นผักตบ มาคิด อ๋อ อ่อนหน่อยงามๆ หลังบ้าน หลังอันหนองหญ้า เอาพื้นอัดยูทูบก็ เห็นน้องๆเพิ่นไลฟ์สดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไลฟ์สดแบบว่าบ่เห็นหน้าเนาะ เอารูปนั่นรูปนี่ขึ้นจังซี่เอาเพลงเอาอันดนตรีใส่จังซี่น่ะ แต่ปุกกี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยากไลฟ์อยู่เด้ พยายามเฮ็ดหลายเทื่อ สิไลฟ์สด เอาเวลาเพิ่น ได้อะ ได้อะไรเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า อยากไล่เหมือนน้องเขานะ แบบบ่เห็นหน้า เอารูปนั่นรูปนี่ขึ้นใส่จังซี่นะ เขาก็จะได้ทำงานได้ จัง แวะมาตอบ เม่นตอบหยังจังซี่นะคะ แต่ก่อนน่ะ คนเบิ่ง YouTube ปุกกี้อะหลายหลาย ก็บ่หลายดอกแต่ว่า ก็ดีกว่านี้เนาะ กี้ก็ถ่าย ปกติได้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายคลิปปกติได้ล่ะ หรือว่าต้องปรับปรุงอีหยังอีกบ่ บ่มีโอกาสได้เมือบ้านพ่อแม่พี่น้อง เมือก็สิถ่ายบรรยากาศแถวนั้นให้เบิ่ง บรรยากาศดีดีบ้านเฮา ดีกว่าประเทศไทยอยู่ แต่ประเทศไทยก็ดีอยู่ แต่ว่าบ่มีแบบฟีลแบบบ้านนอกจั่งซี้นะ ฟีลแบบบ้านนอกเฮาแบบนี้ อยู่ในเมือง เขาบ่มีหม่องสิถ่าย เมืองก็บ่แม่นเมืองอีหลีดอกพ่อแม่พี่น้อง ชลบุรีก็บ้านนอกเฮาล่ะ แต่มันบ่มีหม่องถ่ายแบบ คือบ้านนอกเฮาอีหลี บ้านนอกเฮาอีหลีมีไฮ่ฮ่งไฮ่นา แป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้อง 40 แล้วเห็นบ่ เช็ดเหี่ยว ป๊าดพี่น้อง เกลี้ยงมาลอยเลยว่ะ ถ่ายคลิปอะ มีเงินซื้อหาดีๆนำเขาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้นะพ่อแม่พี่น้อง มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้เนาะ FC เนาะ มีหลายกินหลาย มีน้อยกินน้อย มีอะไรก็กินอันนั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เหลือบ่หลายพ่อแม่พี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ถ้ากินบ่เบิด เหลือบ่กี่ช้อนนี่ล่ะ แต่ว่าอิ่มแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ย้านเฮ็ดงานบ่ได้ ก็เลยบ่กินเบิดเนาะ ปุ๊กกี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ